Doctor Nan ผิวแพ้แก้ถูกจุดสวัสดีค่ะ พบกับหมอแนนอีกแล้วนะคะ วันนี้ในหัวข้อที่ว่า ผิวแพ้ง่ายไม่จำเป็นต้องใช้ครีมกันแดดจริงหรือเปล่าคะคุณหมอสำหรับคนผิวแพ้ง่ายนะคะ ครีมกันแดดก็ยังเป็นสิ่งที่จำเป็นอยู่ แต่ในปัจจุบันนะคะ ครีมกันแดดมีมากมายเลยค่ะ ดังนั้นในคนผิวแพ้ง่ายเนี่ยจำเป็นที่จะต้องรู้ว่าเราควรที่จะเลือกครีมกันแดดแบบไหน เพราะอย่างนี้ค่ะ แดดเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้เราเป็นฝ้ากระจุดด่างดำก็จริงนะคะ แต่นอกจากนี้แล้วตัวแดดเองเนี่ยยังเป็นตัวที่ทำลายผิวเราด้วย คือทำให้เซลล์ผิวเราอะค่ะอ่อนแอลงแล้วก็เป็นริ้วรอยเหี่ยวย่น ดังนั้นการใช้ครีมกันแดดจึงเป็นตัวป้องกันอีกทางหนึ่งสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายด้วย ดังนั้นสังเกตง่ายๆเลยว่าครีมกันแดดชนิดไหนที่จะเหมาะกับผิวแพ้ง่าย ข้อที่ 1 ก็คือว่าต้องเป็นครีมกันแดดหนึ่งที่ปราศจากน้ำหอมนะคะ แล้วก็ปราศจากสารกันเสียกันบูดหรือพาราเบนต่างๆ ที่เขาจะเขียนข้างหลอดเอาไว้ อันถัดมาก็คือไม่มีซิลิโคนเป็นตัวส่วนผสมนะคะ แล้วก็เป็นกันแดดที่ for sensitive skin นั่นก็คือสำหรับผิวแพ้ง่ายโดยเฉพาะเลย หมอนั้นแนะนำให้ใช้ครีมกันแดดแม้กระทั่งว่าคุณจะเป็นผิวแพ้ง่ายก็ควรต้องใช้ครีมกันแดดนะคะ เพราะว่าบ้านเราอะค่ะเมืองไทยเนี่ยเป็นเมืองที่ร้อนแล้วก็มีรังสีต่างๆ เยอะแยะมากมายเลย แสงแดดเนี่ยเป็นตัวปัจจัยหลักๆ เลยที่ทำให้ผิวเราอะค่ะ เป็นริ้วรอยก่อนกำหนด แล้วก็ทำให้ผิวเราไม่แข็งแรงด้วยนะคะ มาค่ะ มาเริ่มใช้ครีมกันแดดกันใครที่ยังไม่ใช้ครีมกันแดดเลยนะคะ หมอขอแนะนำให้เริ่มใช้นะคะ เพราะว่าจะทำให้ผิวเราแข็งแรงขึ้นด้วย การที่แดดแล้วมีมาโดนที่หน้าเราแล้วมีอะไรปกป้องเอาไว้อะค่ะ มันจะทำให้วัฏจักรของผิวแพ้ง่ายเนี่ยเริ่มดีขึ้นนะคะ แล้วพบกับความรู้สำหรับผิวแพ้ง่ายได้ใหม่นะคะ โดย Doctor Nan ค่ะ ผิวแพ้แก้ถูกจุด สวัสดีค่ะ